แอลกอฮอล์ที่บรรจุขวดและเป็นสเปรย์ห้ามใช้ในการกำจัดเชื้อรา ถ้าคุณใส่วาซาบิแล้วคุณเอามาใส่ไว้ในตู้เย็น ฟองน้ำที่ไม่ได้ล้างน้ำออก ปรากฏว่ามีเชื้อราอยู่ 4 ชนิดเลย บ้านใครบ้างที่มีราดำที่ต่างๆ นี่คือราดำที่อันตราย ฟูจิครับวันก่อนพูดถึงเรื่องเชื้อราที่น่ากลัวมีคนดูเยอะมากเลยนะครับจำได้ไหมครับว่ามันสามารถเข้าไปในนิ้วเข้าไปในปอดของเราได้ ถ้าเรารู้วิธีการเราจะป้องกันได้ วันนี้พูดถึงเรื่องเชื้อราที่อยู่ในฟองน้ำล้างจานมันมีอยู่ในนั้น และมันอยู่ในตู้เย็นด้วย ถ้าเรารู้เราจะป้องกันได้ ถ้าเราไม่รู้อันตรายครับ รีบดูกันศาสตราจารย์ยากุจิจะมาอธิบายให้เราฟัง เรามาทดลองฟองน้ำที่ล้างจานแล้วปล่อยไว้เฉยๆไม่ล้างทิ้งกับฟองน้ำที่ล้างจานแล้วล้างด้วยน้ำเปล่าออก แล้วปล่อยไว้1คืนเพื่อเทียบกับฟองน้ำที่ล้างน้ำเปล่าออกกับฟองน้ำที่ไม่ล้างน้ำเปล่าออก ดูว่าเชื้อราเพิ่มขึ้นหรือลดลงต่างกันขนาดไหน ฟองน้ำที่ล้างน้ำออกจะมีเชื้อราที่ชื่อว่าเพนิซิเลียม1ชนิดเท่านั้น ส่วนฟองน้ำที่ไม่ได้ล้างน้ำออก ปรากฏว่ามีเชื้อราอยู่ 4 ชนิดเลย หนึ่งในนั้นมีเชื้อราที่ชื่อว่าไลโซปัสและเชื้อราอื่นๆอีก 3-4 อย่างเลย ฟองน้ำที่มีเศษอาหารเหลืออยู่แบบนี้จะเป็นอาหารของเชื้อรา นี่แหละครับเชื้อรามันชอบกินพวกเศษอาหารนี้มากเลย โดยเฉพาะมันบวกกับความชื้นที่อยู่บนฟองน้ำถึงแม้ฟองน้ำจะใส่ยาล้างจาน สามารถฆ่าเชื้อราได้ก็จริง แต่ถ้ามีเศษอาหารอยู่ก็จะทำให้เชื้อราเพิ่มขึ้นได้ครับ อย่าลืมนะครับ ถ้าใช้ฟองน้ำล้างจานเรียบร้อยแล้ว อย่าลืมล้างฟองน้ำให้เศษอาหารออกให้หมดนะครับ ไม่งั้นในฟองน้ำก็จะมีเชื้อราติดอยู่ ก็จะทำให้เป็นที่กระจายของเชื้อราเข้าร่างกายได้ครับ จงล้างน้ำจนกว่าฟองสบู่หายหมดต้องล้างไปเรื่อยๆ อย่าเสียดายน้ำที่ล้างเอาเศษอาหารที่ติดในฟองน้ำออกนะครับ บ้านใครบ้างที่มีราดำที่ห้องน้ำหรือขอบประตูที่ต่างๆ หรือในห้องน้ำนี่คือราดำที่อันตราย หรือตรงก๊อกน้ำคำถามคุณรู้ไหมครับว่าถ้าคุณใช้เครื่องปรุงที่คุณกินอยู่ ชนิดหนึ่งเอามาเช็ดมันสามารถกำจัดเชื้อราที่อยู่ในห้องในโต๊ะในที่ต่างๆได้ ถามว่าเครื่องปรุงนั้นคืออะไร ถ้าคุณใช้เครื่องปรุงนี้ในการเช็ดกระจกหรือเช็ดที่ต่างๆ จะทำให้ป้องกันไม่ให้เชื้อราขึ้นคำตอบคือน้ำส้มสายชู ในน้ำส้มสายชูจะมีสารที่ชื่อว่า acetic acid คุณเอามาผสมในผ้าแบบนี้ได้ เพื่อที่มาเช็ดหน้าต่าง เช็ดห้องน้ำเช็ดที่ต่างๆ มันจะมีสารที่ฆ่าเชื้อราได้ เทใส่ผ้าแล้วเช็ดที่ภาชนะต่างๆ ได้สบายเลยครับ แล้วจะผสมน้ำส้มสายชูกับน้ำประมาณเท่าไหร่ต่อเท่าไหร่ครับ ถ้าคุณใช้น้ำ1แก้ว ให้ใช้น้ำส้มสายชูครึ่งแก้วครับ แล้วก็ทำเก็บไว้ในขวดเพชรไว้ก็จะเป็นประโยชน์มากเลย แต่ในน้ำส้มสายชูบางชนิดจะมีน้ำตาลผสมอยู่ อย่าใช้น้ำส้มสายชูที่มีน้ำตาลผสมนะครับ เพราะจะเป็นอาหารของเชื้อราครับ ก่อนใช้ก็ลองชิมดูครับว่าเป็นน้ำส้มสายชูชนิดไหนมีน้ำตาลหรือเปล่าเช็คให้ดีครับ และแอลกอฮอล์ก็สามารถฆ่าเชื้อราได้เช่นกัน แอลกอฮอล์ที่บรรจุขวดและเป็นสเปรย์ห้ามใช้ในการกำจัดเชื้อราเพราะเหตุผลนี้ครับ การใช้แอลกอฮอล์ที่เป็นสเปรย์ในการฉีดแบบนี้ไม่แนะนำเด็ดขาดเรามาใช้กล้องพิเศษในการดูละออง เวลาใช้สเปรย์ฉีด 1 2 3 พอฉีดปุ๊บนะฮะฟุ้งฟุ้งฟุ้ง เมื่อละอองฟุ้งสเปรย์แอลกอฮอล์ก็ฟุ้ง และสปอร์ของเชื้อราก็ฟุ้งกระจายไปด้วย ยิ่งฉีดก็ยิ่งฟุ้ง ยิ่งฉีดก็ยิ่งฟุ้งนะครับดังนั้นเราควรฉีดลงในผ้าและเอาผ้านี้ไปเช็ดภาชนะอื่นๆดีกว่าคำถามข้อต่อไป ในตู้เย็นก็จะมีการแพร่กระจายของเชื้อราเช่นกัน เรามีอาหารชนิดหนึ่งตัวนี้เอามาใส่ไว้ในตู้เย็นจะทำให้เชื้อราแพร่พันธุ์ได้ยาก คุณคิดว่าอาหารชนิดนั้นคืออะไรครับ คุณแม่หลายคนคิดว่าจะถนอมอาหารต้องเอาอาหารเข้าตู้เย็นเลยบอกลูกบอกว่าจะถนอมอาหารต้องใส่ไว้ในตู้เย็น แต่จริงๆแล้วไม่ใช่ ในตู้เย็นสามารถมีเชื้อราเกิดขึ้นได้นะครับ ถึงแม้จะมี อุณหภูมิที่ต่ำและมีความชื้นน้อยก็ตาม จะทำให้เชื้อราเติบโตช้าเท่านั้น แต่ก็ยังมีเชื้อราอยู่ดีครับ และในตู้เย็นมีสารอาหารที่เชื้อราชอบเยอะมากเลยคำตอบถ้าคุณใส่วาซาบิแล้วไว้ที่ถ้วยและเอาถ้วยนี้ใส่ไว้ในตู้เย็นจะทำให้เชื้อราแพร่พันธุ์ได้ยากวาซาบิครับถ้าคุณใส่วาซาบิเข้าไปไว้ในจานเล็กๆแบบนี้ แล้วคุณเอามาใส่ไว้ในตู้เย็นแบบนี้ ตัววาซาบิมันจะมีสารที่ต่อสู้กับเชื้อราได้ อันที่ 2 คือการใส่ใบโหระพาไว้ในตู้เย็นครับแต่ต้องเป็นใบโหระพาที่ดิบๆนะครับเรามีการทดลองใช้โอโมจิใส่เชื้อราเข้าไปกับอันนี้ก็คือใส่โอโมจิแล้วใส่เชื้อราแล้วใส่ใบโหระพาเข้าไปด้วย ปล่อยไว้ 5 วันปรากฏว่า นี่คือโมจิที่ใส่เชื้อราแต่ไม่มีใบโหระพาจะมีเชื้อราเพิ่มขึ้นมาแบบนี้ เมื่อเทียบกับโมจิที่ใส่เชื้อราแต่ใส่ใบโหระพาด้วยจะมีเชื้อราที่น้อยกว่าครับดูอีกทีครับเล็กเท่านี้เมื่อเทียบกับนี้ใหญ่กว่าเท่านี้เลยครับต่างกันเลยครับเพราะในใบโหระพาจะมีสารที่ชื่อว่าลีนาลูซึ่งเป็นตัวที่ต่อสู้กับเชื้อราได้ครับไอ้กลิ่นหอมๆเนี่ยแหละคือสารที่ชื่อว่าลีนาลูลองปล่อยโหระพาไว้ตรงนี้ตรงที่มันมีลมเป่านะครับจะทำให้ลีนาลูเนี่ยฟุ้งไปทั่วตู้เย็นจะทำให้ตู้เย็นมีโอกาสที่จะทำให้เกิดเชื้อราได้ยากกว่าครับสุดท้ายนี้ระวังคุณกินน้ำที่มีเชื้อราเข้าไปในร่างกายด้วยนะครับเป็นไงบ้างครับมันเป็นเกร็ดความรู้ที่สำคัญต่อชีวิตร่างกายของคุณมากๆเลยครับฝากแชร์ให้เพื่อนๆและคนรักของคุณด้วยครับผมไม่สามารถพูดตลกให้กับเพื่อนๆได้แต่ผมสามารถแนะนำให้เพื่อนๆมีสุขภาพที่ดีได้ครับให้ save ไว้หรือเขียนคอมเมนต์ไว้ในครั้งหน้าเวลาผมแชร์วิดีโอวิดีโอนี้จะเตือนเข้าไปในเพจของคุณครับถ้าคุณว่าคุณเป็นคนสำคัญจงใส่ใจในสุขภาพและการกิน